สวัสดีครับกลับมาพบกับเรียนออนไลน์ by Kruต่ายกันเช่นเคยนะครับคลิปนี้จะมาเฉลยนะครับเตรียมความพร้อมหน้า ยี่สิบห้า นะครับในหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับเล่มสองเรื่องร้อยละ นะครับ ครับก่อนอื่นก็ขออนุญาต ชี้แจงก่อนนะครับอาจจะไม่ได้แสดงวิธีทำให้ดูนะครับแต่จะเป็นคำตอบเลยนะครับแต่จะพูดให้ฟังคร่าวๆนะครับเพราะว่าเนื้อหาในส่วนตรงนี้นะครับเด็กๆจะได้เรียนต่อใน หัวข้อต่อไปนะครับแต่ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นนะครับเพื่อตรวจสอบความเข้าใจของเด็กๆก่อนนะครับข้อที่หนึ่ง เขียนในรูป ร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะครับข้อหนึ่งเศษสามสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยนะครับถ้าเขียนเป็น ร้อยละนะครับมีอยู่สามสิบสี่จากร้อยเพราะนั้นก็จะเป็นร้อยละสามสิบสี่นะครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเทียบกับร้อยเหมือนกันนั่นเองก็จะเป็น สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนี้นะครับข้อที่สองเศษเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยนะครับทำเป็นร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะครับในร้อยมีอยู่เจ็ดส่วนเพราะนั้นก็เป็นร้อยละเจ็ดหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับร้อยละเจ็ดหรือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ข้อที่สาม เก้าสิบเก้าส่วนหนึ่งร้อยนะครับทำเป็นเปอร์เซ็นต์ก็จะได้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำอยู่ในรูปร้อยละก็จะเป็นร้อยละเก้าสิบเก้า ตามนี้นะครับข้อที่สี่ หกสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยนะครับเขียนในรูปร้อยละก็คือในร้อยมีอยู่หกสิบแปดนะครับซึ่งร้อยละกับเปอร์เซ็นต์ก็จะเป็นตัวเดียวกัน เพราะฉะนั้นหกสิบแปดส่วนหนึ่งร้อยก็คือร้อยละหกสิบแปดหรือ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับข้อที่สอง เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วน ร้อยละสี่สิบแปด เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และร้อยละเก้าเปอร์เซ็นต์ ร้อยละสี่สิบแปดก็คือร้อยหนึ่งมีอยู่สี่สิบแปดเพราะนั้นเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก็จะเป็นสี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเปอร์เซ็นต์กับร้อยละคืนเดียวกัน เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีอยู่เจ็ดสิบสี่เพราะฉะนั้นเขียนเป็นเศษส่วนก็จะได้เจ็ดสิบสี่ส่วนหนึ่งร้อยข้อที่สาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยมีอยู่ร้อยนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็จะเป็นหนึ่งร้อยส่วนหนึ่งร้อยข้อที่เก้าร้อยละเก้าข้อที่สี่ร้อยละเก้านะครับร้อยหนึ่งมีเก้าเขียนเป็นเศษส่วน ก็จะได้เก้าส่วนหนึ่งร้อยนะครับ ข้อที่สาม เมื่อ วานร้านดาวเด่นขายกาแฟร้อนและกาแฟเย็นได้หนึ่งร้อยแก้ว เป็นกาแฟร้อนสามสิบหกแก้วที่เหลือเป็นกาแฟเย็น หนึ่ง เมื่อวานร้านนี้ขายกาแฟร้อนคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของจำนวนกาแฟที่ขาย เมื่อวานร้านขายกาแฟได้เท่าไหร่ครับ ได้หนึ่งร้อยแก้วเป็นกาแฟร้อนสามสิบหกที่เหลือเป็นกาแฟเย็นแสดงว่ากาแฟร้อนสามสิบหก กาแฟเย็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยลบสามสิบหกเหลือ หกสิบสี่นะครับร้อน สามสิบหก เย็นก็ต้องเป็นหกสิบสี่เมื่อวานร้านขายร้านกาแฟ ร้านนี้ขายกาแฟร้อนคิดเป็นเท่าใดก็คือสามสิบหกจากหนึ่งร้อย ก็จะได้ร้อยละสามสิบหก สองเมื่อวานร้านนี้ ขายกาแฟเย็นคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของจำนวนกาแฟที่ขายได้ กาแฟร้อนสามสิบหกกาแฟเย็นเหลือเท่าไหร่ครับเหลือหกสิบสี่ดังนั้นก็คิดเป็นร้อยละหกสิบสี่ นะครับ สิ่งที่ได้เรียนรู้นะครับ ในกล่องมีลูกบอลสามสี เป็นสีแดงยี่สิบห้าลูก สีขาวหกสิบลูก และสีเขียวอีกสิบห้าลูก หนึ่งถ้าอยากทราบว่าลูกบอลสีแดงคิดเป็นร้อยละเท่าใดของลูกบอลทั้งหมด จะมีขั้นตอนหาคำตอบอย่างไรนะครับสีแดง ยี่สิบห้าลูกเป็นร้อยละเท่าใดของลูกบอลทั้งหมด เราจะได้ว่าต้องหาจำนวนลูกบอลทั้งหมดก่อน นะครับโดยหาจำนวนจาก โดยหาได้จากการนำจำนวนลูกบอลสีแดงสีขาวและสีเขียวมารวมกัน ก็จะได้ยี่สิบห้า บวกหกสิบ บวกสิบห้านะครับเท่ากับหนึ่งร้อยลูกพอดี ซึ่งเป็นลูกบอลสีแดงอยู่ยี่สิบห้าลูก ดังนั้นในกล่องใบนี้มีลูกบอลสีแดงคิดเป็นร้อยละยี่สิบห้าของลูกบอลทั้งหมดนะครับยี่สิบห้าจากทั้งหมด ทั้งหมดร้อยพอดีเพราะนั้นก็เป็นร้อยละยี่สิบห้า ข้อสองถ้าอยากทราบ ว่าลูกบอลที่ไม่ใช่สีเขียวคิดเป็นร้อยละเท่าใดของลูกบอลทั้งหมดจะมีขั้นตอนในการหาคำตอบอย่างไรไม่ใช่สีเขียวที่เหลือก็จะเป็นสีอะไรครับก็จะเป็นสีแดงกับสีขาว จะได้ว่าต้องหาจำนวนลูกบอลที่ไม่ใช่สีเขียว นะครับโดยนำจำนวนลูกบอลสีเขียวไปลบออกจากจำนวนลูกบอลทั้งหมด ก็จะได้ว่าจำนวนลูกบอลทั้งหมดหนึ่งร้อยลบสีเขียวคือสิบห้าลูกก็จะเหลืออยู่แปดสิบห้าลูก จากจำนวนลูกบอลทั้งหมดหนึ่งร้อยลูก ดังนั้นในกล่องนี้มีลูกบอลที่ไม่ใช่สีเขียวนะครับคิดเป็นร้อยละแปดสิบห้าของลูกบอลทั้งหมดครับก่อนจบคลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับฝากเช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจแล้วก็กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในครั้งต่อไปสวัสดีครับ